ในเครื่องอ่ะ อันนี้โดรนนี้บรรทุกได้แค่สิบห้าสิบห้าลิตรนะครั้งละสิบห้าลิตร แล้วเขาก็บินขึ้นพ่น พ่นไป ใบมันมันจะปิดเลย จักเห็นบ่เห็นดอกหล่ะอยู่ไสบุ ไปคือเหลียวบ่เห็นอยู่ไสเหรอ เห็นบ่นี่มันมันตั้งอยู่ไสนี่อ๋อ เบิดบ่นี่กลับมาบ่ น่าจะหมดมั้งเนี่ยบินกลับไสล่ะเห็นบ่เดี๋ยวนี้ ไปคือบ่เห็นเดี๋ยวนี้ มาแล้วค่ะ โอ้มาแล้ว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  ลงแล้วลงเติมน้ำนะลิตรไปแล้วเมื่อกี้ ลงเติมฮอร์โมนนะคะ นี่จอด จังอย่าออกไปนะ <laughs> นี่จังเดี๋ยวโดนตัดคอ <laughs> โอ้สิบห้าลิตรแป๊บเดียวเนอะหมด อ่าพอลงสิบห้าลิตรหมดเขาก็มาเติมฮอร์โมนใหม่นะ เติมฮอร์โมนใหม่แต่เขาก็จะ ปักหมุดไว้ตรงนั้นตรงที่ถึงตรงนั้นเขาก็ปักหมุดไว้ เขาก็ปักหมุดไว้ว่าเขาฉีดถึงตรงไหนแล้ว เขาจะมีเครื่องปั่นไฟตลอดเวลา ไว้เติม เอาหาแต่ฮอร์โมนมาให้เข้าเจ้า เอาหาแต่ฮอร์โมนมาให้เข้าเจ้าฉีดให้ ไม่แพง ไม่กินเวลา เดี๋ยวรอเขาเติมน้ำยาแป๊บนึงเติมฮอร์โมนเติมน้ำแป๊บนึง
เหนื่อยเหรอ
จังเป็นไร
เหนื่อยเหรอ
จังอ้อนอะไร ย่านนะดิ กลัวดิ
เหนื่อยไหม
อ้อนเหรออ้อนทำไมอ่ะ ฮะ จังอ้อนเหรอ จังเหนื่อยเหรอลูกโอ้ยบ่เห็นมันอันสะท้อนเนาะเฮาเหลียวบ่เห็นแต่ว่าผู้เบิ่งเห็นอยู่ จังกลัวเหรอลูกมันย่าน
กลัวอะไรล่ะ ฮะ วิ่งทำไม
ถือว่างามบ่
งามอยู่
อ่านบ่
แต่มันยังว่าเอ้ามันงามเลยดิ
ติ นี่ใส่ใส่ปุ๋ยได้สองที่นี่ของคู่เลดปลูกก่อนกัน เขามากบล่ะเฮากำลัง สามอยู่
คอยเห็น
ยังสามอยู่
คอยเฮ็ดก็บ่ได้งามปานนี้
แม่นบ่
เออบ่ได้งามปานนี้แต่ว่าก็งามอยู่แต่ก็บ่งามปานนี้
เขากบล่ะ อ่า
นี่แหละเป็นยังผมยังนัดแต่เจ็ดโมงขนาดแต่เช้า
เนาะ
ครับ
<laughs> นั่นแล้วติ
เสียเวลาเดินทางกับ
มัน ครับเพื่อมีงานต่อจริงๆนะครับมันเสียเวลา
อืม
อืม
ว่ามันมีระยะระยะเวลาจำกัด
อืม เขาจะไปใช้ต่อเนี่ย
ไปใช้นี่ท่ามือนี่บัดนี้ สิเข้า
แถวน้องกีเหรอครับ
ไปใช้ก่อน
แถวน้องกีครับมีงานต่ออยู่
สีดหยังเหรอ
ยังท่านนายกถามนะครับหน่วยดาวว่าส่งงานไหนเหมือนกันเนี่ย
สีดเข้าบ่ อืม
อืม อ้าวขึ้นอีกแล้วนะคะนี่จะขึ้นรอบสองนะ จังหนี จังอย่ามาใกล้นะ กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะ เริ่มกำลังจะขึ้นนะ เอา คิดว่าขึ้นล่ะ เดี๋ยวรอดูนะรอดูมันจะขึ้นนะ เลี้ยวไปเห็นได้มันแจ้ง จักแนมท่านบ่ท่านเอาโลด ว่าจะบันทึกไฮไลท์ นั่นน้อยกว่านี้ติ
น้อยก็นี่อีกอ่ะมันสิบลิตรเนาะ
อืม
สี่แสน
อันนี้บ่ ต้องไปศึกษาระบบก่อน <laughs> ก่อนที่ซื้อ
เออบ่บ่ซื้อจะถามเรื่องซื้อบ่บ่ซื้อ
เออ นี่ค่ะขึ้นอีกแล้วนะจะขึ้นรอบสองนะ
มันไงมันไงไปกัน
จับภาพให้มันได้นะจางจางไปหาแดงเร็ว จางไปไปนู่นเร็วไปนู่นเร็ว สิรับตาเด้อมันสิเห็นสิจับภาพได้บ่บุ <laughs> สิรับตาขึ้นแล้ว